안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความสวยนะครับทุ่งดอกไม้แห่ง เอส เอ็ม นั่นก็คือ Red Velvet กับ aespa นั่นเองนะครับล่าสุดนี้ได้มีโปรเจกต์พิเศษเพิ่งปล่อยออกมาเลยกับ Winter เอส เอ็ม Town นะครับเป็นประจำปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองโดยมีชื่อโปรเจกต์นะครับว่า เอส เอ็ม Culture Palace Red Velvet and aespa Beautiful Christmas นะครับ เอส เอ็ม เนี่ยเขาก็ปล่อยรูปออกมาแล้วนะครับสำหรับ Red Velvet กับ aespa ที่แฟนๆเนี่ยบอกเลยว่านี่คือโมเมนต์สำหรับ S Velvet นะครับตัวลูกแห่งเมืองกวางยามาเจอกับตัวแม่แห่งโลกเวทมนต์นะครับก็คือปะทะกันแล้วกลายเป็นตุ้มความสวยก็คือเต็มไปหมดเลยนะครับรูปภาพเซตแรกเนี่ยก็เป็นรูปรวมแบบ เก้า คนที่ยืนอยู่ตรงระเบียงนะครับเป็นระเบียงน่าจะเป็นปราสาทหรือว่าราชวังนั่นเองของ S Velvet นะครับและสาวๆเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าในธีมของคริสต์มาสนะครับเป็นแซนตี้แซนต้าคนสวย ตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับนั่นก็คือ Winter เอส เอ็ม Town นั่นเองเป็น Beautiful Christmas ที่โคตรจะ Beautiful เลยแฟนๆบอกว่านี่คือการรวมตัวกันของทุ่งดอกไม้จาก เอส เอ็ม นะครับที่กำลัง Active อยู่ในตอนนี้เลยนั่นก็คือ Red Velvet แล้วก็ aespa นั่นเองขาดตัวแม่นะครับแห่งความสวยความ visual ของ Girls' Generation ไป ส่งตัวแทนมาเป็นวงพี่สาวแล้วก็วงน้องเล็กนะครับนั่นก็คือ Red Velvet แล้วก็ aespa นั่นเอง รูปรวมว่าจึ้งแล้วนะครับรูปเดี่ยวของแต่ละคนเนี่ยจึ้งกว่าเปิดต้นมาด้วยพี่ใหญ่นะครับอย่างไอรีนก็คือ Original Visual สุดๆเลย ตามมาด้วยซึงกินะครับเรียงตามอายุกันมาแบบว่าปังๆทั้งนั้นเวนดี้ก็สวยเลิศสวยหวานจอยเองเนี่ยก็คือเซ็กซี่ไดนาไมต์อยู่แล้วนะครับเยริก็คือความสวยความน่ารักความลงตัวกลมกล่อมแห่ง Red Velvet คาริน่านะครับพี่ใหญ่ของ aespa บอกเลยว่ารูปนี้เนี่ยคือจึ้งมากๆ ให้ความเป็นสาว เอ ไอ แบบว่าความสวยที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ตามมาด้วย Giselle นะครับที่มีความเซ็กซี่ไดนาไมต์ถอดแบบมาจากจอย Red Velvet เลย นี่ก็คือจึ้งแล้วก็ปังมากๆ Winter เองเนี่ยก็สมฉายาสาวหิมะของเรานะครับเซ็กซี่มากๆ ปิดท้ายด้วยน้องเล็กนะครับอย่างนิ้งนิ้งสาวที่หลายๆคนเนี่ยหลงรักกับจริตจักร้านที่สุดยอดมากๆ รูปภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเดี่ยวหรือว่ารูปรวมก็คือปังแล้วก็จึ้งเลยเหล่าแฟนๆ Stan เอส เอ็ม ทุกคนนะครับก็คือตกใจกันมากๆที่อยู่ๆใน เอส เอ็ม ก็ปล่อยคอนเซปต์หรือว่าปล่อยโปรเจกต์นี้ออกมานะครับเป็น Beautiful Christmas ของขวัญสุดพิเศษสำหรับฤดูหนาวแล้วก็วันคริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับในตอนแรกนะครับ เอส เอ็ม เนี่ยปล่อยมาแค่รูปไม่ได้มีการแจ้งอะไรเลยแฟนๆเนี่ยก็งงแล้วก็อยากรู้มากว่ามันคืออะไรกันมันเป็นโปรเจกต์พิเศษจะมีเพลงหรือเปล่าหรือว่าปล่อยมาแค่รูปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ย เอส เอ็ม ได้มีการออกมาอัปเดตแล้วนะครับว่าการรวมตัวกันระหว่าง Red Velvet แล้วก็ aespa ซึ่งเป็น S Velvet นั้นนะครับจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อปล่อยซิงเกิลพิเศษนะครับนั่นก็คือ Beautiful Christmas ซึ่งจะปล่อยมาในวันพุธที่ สิ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับใกล้จะถึงแล้วอีกเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้น ในเวลาประมาณ หก โมงของทางประเทศเกาหลีนะครับก็จะปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Beautiful Christmas ออกมาให้ได้ฟังกันนะครับซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเวลาประมาณ สี่ โมงของทางประเทศไทย ตามเวลาปกติที่ทาง Idol K-pop เนี่ยชอบปล่อยผลงานกันออกมาเลยนะครับ ซึ่งซิงเกิลของ Beautiful Christmas นี้นะครับจะเป็นซิงเกิลนำของ สองพันยี่สิบสอง Winter เอส เอ็ม Town เอส เอ็ม Cultures Palace ซึ่งนี่ก็คืออัลบั้มพิเศษนะครับเป็น Special Album สำหรับฤดูหนาวนี้ของ เอส เอ็ม Town นั่นเอง นอกจากจะมีการร่วมงานกันนะครับระหว่าง Red Velvet แล้วก็ aespa แล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปก็จะมีเพลงพิเศษเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะครับปล่อยออกมาอีกเป็นการร่วมงานกันของศิลปินไอดอลต่างๆที่อยู่ในค่ายหรือว่าอยู่ในตึกชมพูนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะได้ร่วมงานกัน แล้วก็ทำเพลงพิเศษขึ้นมาเป็นซิงเกิลพิเศษ ปล่อยออกมาเพื่อเป็นของขวัญสำหรับท้ายปีนี้ให้กับแฟนๆ เอส เอ็ม Stan ทุกคนนั่นเอง เป็น Beautiful Christmas จาก เอส เอ็ม ที่รวมเอาความ Beautiful Original Visual ต่างๆ ทุ่งดอกไม้แห่ง เอส เอ็ม เนี่ยมารวมไว้ในโปรเจกต์ Beautiful Christmas นี้เสิร์ฟให้ทุกคนกันแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง Red Velvet แล้วก็ aespa นั้นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่เห็นรูปภาพรวมกันของเหล่า Red Velvet และ aespa นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย เห็นแบบนี้เนี่ยแฟนๆก็หวังนะครับว่าอยากให้ทั้งเก้าคนเนี่ยรวมตัวกันอยู่ในโปรเจกต์ของ Girls on Top แบบว่า cover เป็น Girls Gen ก็ได้ หรือว่าจะสร้างเพลงใหม่ขึ้นมาโดยมีmember เก้า คนนี้นะครับเป็น S Velvet แห่ง เอส เอ็ม Town ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันจะต้องปังมากแน่นอนนะครับ เพราะแค่รวมตัวกันในโปรเจกต์ Beautiful Christmas เนี่ยยังปังแล้วก็รวบรวมความ visual แห่งตึกสีชมพูมาไว้ในนี้หมดแล้ว อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้ามีผลงานร่วมกันจริงๆจาก S Velvet นั้นจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa และก็ Red Velvet ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ชอบลุคของคนไหนกันมากที่สุด ชอบแซนตี้คนไหนบ้างนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ